สวัสดีครับ มา ซ่อมหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งครับ ครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เอ่อ นี่
ไม่ต้องไม่ต้องฟิล์มอยู่นี่
เอ่อเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผม หลอด แอล อี ดี หกสิบ วัตต์นะครับเพิ่ง กาไม่ติดเมื่อสักแป๊บนึงเอง เดี๋ยวลองมาดูการซ่อมนะครับ หลอดนี่ผม ลองดูคร่าวๆแล้วเหมือน ว่าสองหลอดริมนี้มันจะขาดหรือเปล่าไม่รู้มันมีดำๆเดี๋ยวใช้เครื่องวัดอีกทีนะครับทุกคน แต่ว่าลองแกะดูข้างในก่อนนะครับ แกะดูข้างในนะครับ นี่ครับวันนี้ผมถอดออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยล้างทำความสะอาดมันนะครับปล่อยมันก่อน มาดูแผงวงจรครับที่ผมบอกว่าให้ดูตัว C เนี่ยครับคือตัว C ลองขยับดูนะครับนะครับ C โยกขา C หลวมนะครับเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ติดหนึ่งแล้วนะ ที่หลอดไฟขาดนะครับสอง บวมบวมหน่อยนะครับเดี๋ยวลองถอดออกมาดูนะครับสอง C สองตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองถอดออกมาดูแล้วลองวัดค่ากันดูนะครับทุกคน กดสัญลักษณ์มาครับตัวดูดมา ลุยกันเลยครับผม ลองเปิดรูมันก่อน รูรูนี้ด้วย มองเห็นไหมครับ สองตัวนี้ครับสองขานี้ แล้วก็สองขานี้ แต่ที่ผมมองผมเห็น นี่ครับขาปิ้น ขาปิ้นตัวนี้ที่ขา C นะครับ ขามันร่อนหมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขูดแล้วก็แต้มให้เลยมาหาลายปิ้นหน่อยครับเพื่อซ่อมมันนะครับ ลองดูนะครับทุกคน ขานี้ด้วยไหมเออขานี้ด้วย ขานี้ด้วยครับสองจุดนะ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์นี่แหละครับขูด ขูดนี่เพื่อเวลาเราใส่ C เข้าไปเดี๋ยวค่อยวัดนะครับไอ้สองตัวที่ถอดออกมาเมื่อครู่นี้เดี๋ยวเราทำ ปิ้นกันลายนี้กันครับ ขูดให้เห็นขาเหลืองเหมือนกันครับแบบง่ายๆ ขูดเบาๆครับ ขูดให้เห็น มันขูดเลยมาเพราะขานี่มันหักครับลายปิ้นเนี่ยหัก ลายปิ้นนี่มันหลุดออกไปเลยครับเนี่ยเห็นไหม เห็นปลายมีคัตเตอร์ไหมครับเนี่ยครับลายปิ้นอย่างเงี้ยมันหลุดออกไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องขูดเข้ามาหาลายทองเหลืองมันแล้วก็ เอาตะกั่วแต้ม ให้ลายทองเหลืองมาไปหาตัวซีขาตัวซีเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราล้างหน่อยนะครับ ล้างลายปิ้นด้วยทินเนอร์ครับผม เราก็จะมองเห็นมันครับผม เดี๋ยวผมขอวัดตัว C ก่อนนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวค่อยแต้มมัน เอ้ย หกจุดแปดโอห์มเนาะ ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสาม โอห์ม
ผ้ามึงไม่ได้ซักผ้าวิ่งผ้ามึงยังไม่ได้ซักเลยตั้งเมื่อคืนเนี่ย
มันบวกลบไม่เกินห้า มันก็น่าจะโอเคอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ไม่เสียนะ เดี๋ยวดัดขามันนิดนึงครับขามันไม่ตรง เมื่อตัวใหญ่ไม่เสียทั้งนั้นตัวเล็กก็ต้องเสียสิครับ ตัวเล็กเนี่ยครับ โอ้มันบวมจริงๆนะครับทุกคนถ้ามอง ถ้าเอามือจับดูจะรู้เลยว่ามันบวมนะครับเนี่ยหัวเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ค่าอยู่ที่เอ่อ สามโอห์มนะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์ ใช่ไหมเอ่ย สามโอห์มนะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์ โอ้โห ขึ้นไปเท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบโอห์ม อยู่ด้วยไม่ได้แล้วครับถ้าสองร้อยสี่สิบโอห์มครับผม ดูครับ สองร้อยสามสิบโอห์มโอ้โหไปแล้วครับเรียบร้อยครับตัวนี้แน่นอนเจ้าตัวนี้เสีย ผมว่าแล้วมันบวมๆนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรเหมือนกันนะครับทุกคน ผมได้อะไรมาแล้วทุกคน ไอ้ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดสาม โอห์มนะครับสี่ร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลองวัดที่ครับได้เท่าไหร่ทุกคนลองดูมองเห็นไหมเอ่ย ต้องวางบนนี้เราถึงจะซูมโฟกัสนะ ครับมาครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับย่าน ย่านนี้ครับวัดตัว C เหมือนกันเนาะ ดูดิครับจะได้สามโอห์มกว่าไหมเอ่ย อ่า สามจุดสอง โอห์มนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราลองใส่กันเลยนะครับได้อะไรแล้ว ที่ผมจะบอกมันมีขาบวก กับขาลบเห็นไหมไอ้ที่มีขีดฝั่งเนี้ยครับทุกคนเนี่ยฝั่งที่นิ้วจี้เนี่ยคือขาลบนะครับ ขาลบคนเห็นเส้นไหมครับเนี่ยไอ้ที่มีเส้นขีดๆเนี่ยคือขาลบนะครับเราต้องส่งใส่ขาให้ถูกนะครับถ้าใส่ขาผิดก็ งานงอกนะครับ ค่อยซ่อมกันเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนซ่อมแบบเรียวๆนะครับไม่ต้องรีบอะไรมาก ใส่แล้วก็ดันเข้าไปครับอ่า ดันเข้าไปเสร็จแล้วทางขาหน่อยครับผมเห็นไหมครับเนี่ยขา ขาตัวซีเมื่อกี้นะครับ พอดีผมจะให้มันมาหา ขาทองเหลืองทางนี้ใช่ไหมเอ่ย ไอ้ทองเหลืองที่ผมขูดไว้เมื่อกี้ผมก็ต้องดัน อ่าดันมันมาหาที่ผมขูดเป็นลายพิมพ์ทองเหลืองไว้ ครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับมาดูเลย ขาบวกขาลบนะครับดูดีๆนะครับขาบวกอยู่ฝั่งนี้ลบอยู่ฝั่งนู้นครับผม อ่าอันนี้บวกนะครับอันนี้ลบอ่า ที่จับจับก่อน มันต้องใช้ที่จับจับนะครับทุกคนถ้าไม่จับแล้ว นะครับแรงร้อนแล้วด้วยใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวล้างทีครับเมื่อกี้มันดำไม่เอ่ยมา เห็นไหมเอ่ย โทษทีครับผม จุดนี้นะครับที่จะเชื่อมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเชื่อม มันโดนลายพิมพ์ทองเหลืองที่ผมขูดไว้ไหมเอ่ย อ่าโดนนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวจ้ำให้มันแน่นมากกว่านี้หน่อยอ่า แล้วก็มาอีกขานึงอยู่ฝั่งไหนเอ่ย ครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆอีกฝั่งนึงอยู่นี่ครับผม มาต่อกันเลยครับ มาดูครับ เห็นไหมครับสองจุดครับจุดนี้กับจุดนี้ที่เชื่อมไปใหม่ จุดนี้กับจุดนี้ อ่า ลองขยับดูครับแน่นไหมครับแน่นมากอ่าแน่นมากนะครับ ครับหลังจากที่เรา ต่อซ่อมแผงวงจรแล้วครับเปลี่ยนตัว C ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับลองเปิดลองต่อตรงแบบลักษณะนี้ก่อนนะครับไม่ผ่านหลอดนี้นะไม่ผ่านขั้วนะครับ ลองดูดิครับว่ามันจะเป็นอะไรไหมเอ่ย ทุกคนเห็นไหมครับมันติดนะครับแต่ว่าติดไม่หมดนะครับผม มันจะบอกเลยครับว่าหลอดไหนขาดมากนะครับทุกคน ครับจะเห็นอยู่ครับว่ามีสี่หลอดที่ไม่ติดครับหนึ่งสองสามสี่เนาะ ครับมีสี่หลอดที่ไม่ติด เดี๋ยวลองเปลี่ยน ลองซ่อมสี่หลอดนี้ก่อนครับหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วลองมาเปิดดูอีกทีนะทุกคนอันนี้ลองเช็คง่ายๆแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือวัดนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวลองซ่อมสี่หลอดนี้ก่อนนะครับ ครับมาครับผมมาต่อกันเลย คือหลังจากซ่อมแผงซ่อมอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็มาต่อหลอดไฟครับใช้หลอดไฟแล้วหลอดไฟขาดทั้งหมดสี่หลอด
วันแล้วเว้ยกว่ามันจะ
ห้าหลอดนะครับไม่ใช่สี่หลอดหลอดนี้ผมใช้ตะกั่วแต้มเลยนะครับเอาใบมีดคัตเตอร์ขูดแล้วตะกั่วแต้มเลยอันนี้ผมลอง
เดี๋ยวซื้อไว้ที่กวง
ไม่ได้ลองอะผมมาทำประจำผมไม่เอาหลอดไฟออกผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบใช้หลอดไฟ กับเอาหลอดไฟไว้กับไม่เอาไว้อันนี้ผมไม่เอาไว้นะครับ
เตรียมไว้เรียบร้อย
ขูดข้างหลอดไฟเลยครับขาข้างหลอดไฟแล้วก็
อะไรขาดเหลือแค่นี้
เอาตะกั่วไร้แต้มติดไว้ก็ใส่ไฟต่อตะกั่วไร้แต้มติดใส่ไฟต่อใส่ไฟต่อสี่เส้นแต่แน่นนะครับผมเนี่ยดูเขาโยกดู
เก็บแม่ไม่ได้เก็บให้มัน
ครับผมลองดูนะครับโยกดูนะครับผม
ไอ้นั้นให้มันเฉย
แน่นมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ครับหลังจากเรามาประกอบกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลอง เปิดกันดูนะครับทุกคน อ่าสวมไม่นี่ไปหน่อยเนาะสวมกรอบสิ เดี๋ยวเราต้องต่อผ่านวงจรนี้นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับวงจรกันช็อตเดี๋ยวผมจะซ่อมจะทำให้ดูนะครับว่า ทำไงครับแบบง่ายๆเลยครับทุกคน เดี๋ยว เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ยังไม่เปิดสวิตช์ครับเสียบปลั๊กรอไปก่อนครับเปิดสวิตช์ครับผมหนึ่งสองสาม อ่า เป็นไงครับครับหลอดไฟ แอล อี ดี พอให้ดูนะครับ แค่ครอบไปเฉย อืมไงครับอืม ถูกไหมคือมันมันส่องลูกตาไม่ไหวปวดตา ครับยังไง อย่าลืมวิธีการซ่อมนะครับตัวนี้ก็ซ่อมเปลี่ยนตัว C ไปหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กค่าเท่าไหร่นะสามโอห์มนะครับดูลายวงจรให้ดีครับว่ามันร่อนมันปริ้นมันร่อนไหมอะไรไหม โดยเฉพาะตัว C ครับต้องเช็คหน่อยครับต้องบางทีมัน มันบวมมันอ้วนอะไรพวกนี้มันเสียนะครับ แต่ว่าบางทีเราไม่สังเกตจริงๆเราไม่รู้ถ้าไม่ใช่ช่างจริงๆนะครับ ลองถอดออกมาดูนะครับผม ตัว C เสียแล้วตัว C เสียตัวหนึ่งแล้วก็อะไรนะ ลายปรินเตอร์มันร่อนนะครับ ตัวนี้สาเหตุที่เสียครับแล้วก็หลอดไฟขาดสี่หลอด นะครับ ต่อ ลองต่อให้ดูแล้วนะครับ ว่าต่อยังไงนะครับ ถ้าสมมุติหลอดไฟมันไม่ดีนะเปิดเนี่ยลักษณะนี้มันจะกระพริบแล้วแป๊บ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 ถ้าวงจรมันเดินไม่ดีอันนี้ว่าแสดงว่าวงจรเดินปกตินะครับ ทุกคน สังเกตแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูถ้าดูอีกทีมาดูลายวงจรการช็อตผม อ่าเนื่องจากหลอดไฟมันจะแดงหน่อยนึงเพราะว่าหลอดนี้หลอดไฟหกสิบวัตต์นะครับผม หลอดไฟนี้มันจะกินไฟนิดนึงครับ มันก็เลยจะแดงหน่อยนึงแวบเห็นสีแดงๆเป็นเส้นไหมครับเนี่ยอ่า นะครับ แต่ถ้ามันจะถ้ามันช็อตมาอะไรนี่หลอดไฟหลอดนี้จะแดงวาบเลยนะครับ ยังไงอย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพราะว่ายังเหลือคลิปอีกเยอะเลยที่กำลังทยอยลงนะครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ